ร้านยามาใช้ระบบ Arincare ฟรีและ Arincare หารายได้จากไหน
ผมก็คงตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าพูดก็พูดนะครับ ร้านสะดวกซื้อบ้านเรายังทันสมัยกว่าร้านยาซะอีก
เป็น Startup มันจำเป็นไหมครับว่าสุดท้ายจะต้องเป็นยูนิคอร์นให้ได้ ไม่เป็นชาตินี้ก็คงจะนอนตายตาไม่หลับ
คือเราจะบอกเสมอว่าเราเป็นคนไข้ แล้วเราเห็น pain point อย่างหนึ่งของเมืองไทยครับ คือว่ามันมี gap ช่องว่างเรื่องการบริการสาธารณสุข ขนาดใหญ่มาก เรามีโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมครับที่เข้าถึงได้ทุกคน แต่ว่าเรื่องของ experience นะครับประสบการณ์ในการใช้บริการเนี่ยแย่มาก เราไปเนี่ยคือคนไข้ล้นโรงพยาบาล เนี่ยบ้านผมอยู่จันทบุรีเนี่ยเราไปตี 5เนี่ยครับกว่าจะเจอหมอกว่าจะได้ยาเนี่ย5 โมงเย็น อีกสเปกตรัมหนึ่งอะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรามีโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งกึ่งๆจะเป็นโรงแรมรีสอร์ท6ดาวไปแล้วนะครับในปัจจุบันแต่ว่ามันแพงมาก ทีนี้เราก็เลยกลับมาคิดดูครับว่าในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นประชาชนคนหนึ่ง นะครับทำยังไงที่เราจะ bridge gap ตรงนี้ได้ จนเราเองเนี่ยครับไปค้นคว้าดูแล้วก็เห็นว่าตลาด สุขภาพเมืองไทยเนี่ยครับมันมีอีกปาร์ตี้หนึ่งที่เข้าถึงคนได้เยอะมากๆนั่นคือร้านยาหรือเภสัชกรชุมชน นะครับร้านยาในเมืองไทยนะครับมีประมาณ 20,000 กว่าร้าน นะครับก็คือเรียกว่าแบบถ้าเทียบกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับต่อประชากรเนี่ยถือว่าเยอะที่สุด แล้วร้านยาเองนะครับเภสัชกรเหล่านี้เนี่ยเขาดูแลตั้งแต่การ จัดยาจ่ายยาถามอาการนะครับจนถึงบางที่เนี่ย เป็นเหมือนคลินิกโรงพยาบาลย่อมๆในชุมชนเลย
อ่า
นะครับคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้รุนแรงจริงๆเนี่ยครับก่อนจะไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะไปร้านยาก่อน ทานยาถ้าเกิดว่าไม่หายค่อยไปโรงพยาบาล ในเมืองไทยนะครับร้านยาเหล่านี้หรือเภสัชกรชุมชนเหล่านี้เนี่ยยังมีอัตราการเอาเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยต่ำมาก
อืม
นะครับถ้าพูดก็พูดนะครับร้านสะดวกซื้อบ้านเรายังทันสมัยกว่าร้านยาซะอีกนะครับเราเลยเห็น pain point บางอย่างตรงนี้เลยเป็นจุดเริ่มของเราว่าทำไมเราถึงทำ Arincare ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ร้านยาเหล่านี้ครับ
ฮะแล้วอย่างนี้ร้านยาสามารถเข้าถึงตัวระบบ Arincare เนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหน
ค่าใช้จ่ายคือถ้าเป็นร้านชุมชนคือไม่มีครับ
ใช้ฟรีเนี่ยนะฮะ
ใช้ฟรีครับทุกฟีเจอร์ทุกฟังก์ชันครับ
ฮะ คือคำถามคนคิดเหมือนกันนะฮะคือร้านยามาใช้ระบบ Arincare ฟรีและ Arincare หารายได้จากไหน
ครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนถ้าเกิดคุณเล็กถามผมเนี่ยในช่วงปีแรกครับ ผมก็คงตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับจริงๆช่วงปีแรกเราไม่รู้เลย ตอนแรกเนี่ย Arincare เปิดขึ้นมาเนี่ยเราจะเก็บ subscription model ด้วยซ้ำเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน แต่ปรากฏว่าเราเห็นแล้วว่าร้านยาเนี่ยเป็น SME ขนาดเล็ก นะครับซึ่งไปเก็บรายเดือนเขาเนี่ยก็ ตลาดมันเล็กอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ work พอเราทำงานกับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเลยเห็นช่องทางอะครับเราทำงานกับร้านยาเหล่านี้เนี่ยว่ามันมีแบบอื่นที่เราสามารถสร้าง รายได้แล้วก็สร้าง value ไปเขาได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นเราไปทำงานกับร้านยาเนี่ย บางร้านนะครับเขาเปลี่ยน transformation จากทุกอย่างทำมือหมด analog หมดมาเป็นดิจิตอล ต้องมีเรื่องของ support มีเรื่องของ training มีเรื่องของ hardware ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็น value add ที่เราสามารถ คิดเป็นรายได้ของ Arincare ได้
คุณเอ็มทำ Arincare มา 6 ปีพร้อมกับเห็นสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
Startup ในประเทศไทยเนี่ยเดิมมันเคยเป็นคำที่ฮิตมากและเท่มากเวลาใครบอกว่าทำ Startup แต่ทุกวันนี้คำว่า Startup ดูเหมือนจะไม่เซ็กซี่เท่าเดิม คุณเอ็มมองเรื่องนี้ยังไง แล้วมันทำให้รู้สึกว่าการทำ Startup ในไทยเนี่ยมันน่าท้อแท้ไหมฮะ
คนรุ่นใหม่เรามี perception อยู่แล้วว่าการเป็นเจ้าของกิจการ นะครับการมีความ success ตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องการใช่ไหมครับในกลุ่มคนรุ่นใหม่ เรา Startup เนี่ยที่มันดูเซ็กซี่เนี่ยเพราะมันตอบโจทย์เขาได้ นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมรู้สึกว่าคำว่า Startup เนี่ยที่ผมเคยได้ยินในเมืองไทยที่มันเริ่มแพร่หลายนะครับเริ่มเป็น mainstream เนี่ย ประมาณปี 2017-18 นะครับประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มี Startup น้องใหม่เยอะมาก นะครับ รุ่นพี่ก็เติบโตไปเยอะมากนะครับแล้วก็ล้มหายตายจากกันเยอะมากกับเรื่องของ Startup เปลี่ยนไปเรื่อย
คือตายมากกว่ารอด
ๆครับ
ครับ
ตามสถิติก็ 95% ไม่รอดนะฮะของ Startup ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยจนถึงตอนนี้ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยหรือกลุ่มคนทำงานเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่า Startup จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร นะครับมันอาจจะไม่ใช่แฟชั่น แต่ผมว่ามันคงอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดไปถามคนที่เขาทำ Startup อยู่ครับ เขาจะบอกเลยว่ามัน everything but sexy เลย
เป็น Startup มันจำเป็นไหมครับว่าสุดท้ายจะต้องเป็นยูนิคอร์นให้ได้ ไม่เป็นชาตินี้ก็คงจะนอนตายตาไม่หลับ
เรื่องยูนิคอร์นนะครับมันเป็น myth เนาะมันเป็นมายาคติที่ทุกคนมองว่าเป็นอย่างนั้น ผมต้องบอกก่อนนะครับ การเป็นยูนิคอร์นเป็นเรื่องที่ดี นะครับ นั่นคือความการยอมรับทางธุรกิจ แต่ถามว่าจำเป็นต้องเป็นไหมนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ว่า Startup สุดท้ายแล้วมันคือธุรกิจ Startup มันเป็นแค่ชื่อเรียกอย่างหนึ่งครับของธุรกิจสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป้าหมายแท้จริงของ Startup เนี่ย มันคือคุณสร้าง value ให้กับลูกค้า กับสร้างมูลค่าทางธุรกิจของคุณให้ได้ นะครับ การเป็นยูนิคอร์นเนี่ยครับผมคิดว่าตอนนี้ยิ่งเมืองไทยเรามียูนิคอร์นแล้วเนาะ นะครับอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีคือมันทำให้เรารู้สึกว่ายกระดับขึ้นมา แต่ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าความหมายของยูนิคอร์นนะครับใครเป็นคนให้ value ยูนิคอร์นหลายๆคนว่ายูนิคอร์นเนี่ยมันโตคือธุรกิจมันโตแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะต้องบอกก่อนว่าความเป็นยูนิคอร์นเนี่ยคือมูลค่าของบริษัทที่เขาตีความมา ซึ่งคนให้มูลค่าไม่ใช่ลูกค้านะครับแต่เป็นนักลงทุน แต่ต้องถามว่าแล้วมัน matter ไหมกับลูกค้า ลูกค้าแคร์ไหมว่าคุณเป็นยูนิคอร์นสิ่งที่เขาสนคือคุณให้ value อะไรกับเขา Value ที่คุณให้มันดีหรือเปล่า มันคุ้มค่าหรือเปล่า คุณสร้าง Impact สร้างประโยชน์ให้กับสังคมหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าการเป็นยูนิคอร์นนะครับเป็นเรื่องที่ดี แต่ถามเป็นเป้าหมายของ Startup ทุกคนไหม ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเนี่ย กว่าการเป็นยูนิคอร์นนะครับในเรื่องของ valuation เนี่ยคือคุณ continue คุณต่อเนื่องในการ deliver ส่งต่อ value ให้กับลูกค้าคุณหรือเปล่า อยากจะบอกว่าการทำ Startup เนี่ย มันเป็นการวิ่งมาราธอนนะครับไม่ใช่วิ่ง100 เมตร เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาทำนะครับ บางคนจะคาดหวังว่าเฮ้ยมันต้องเป็น success ที่มันเร็วนะ เฮ้ยแบบฉัน 3 ปีต้องเป็นยูนิคอร์นนะ มันต้องเห็นผลได้เร็ว ต้องระดมทุนได้เร็วอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ขนาดนั้น ถ้าเราโฟกัสแต่ว่า success ที่มันรวดเร็วนะครับ เราจะเสียโฟกัสนะครับกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คือว่า value อะไรที่เรา deliver ให้กับลูกค้าแล้วก็สังคมของเขา นะครับ อยากให้โฟกัสในเรื่องนี้มากกว่าครับ